เปิดประวัติโตชิ ว่าที่เจ้าบ่าวกระแตอาร์สยาม ดีกรีไม่ธรรมดา พร้อมเส้นทางรัก 13 ปีที่เคียงคู่กันมา โตชิ มีชื่อจริงว่านายจิรทีป ปันธิ เกิดวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2534 ปัจจุบันอายุ 34 ปี โตชิเป็นหนุ่มหล่อลูกครึ่งไทยไต้หวัน มีพื้นเพเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่ การศึกษา โตชิเรียนที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม จังหวัดเชียงราย ก่อนจะศึกษาต่อที่วิทยาลัยเทคโนโลยีเมโทร จังหวัดเชียงใหม่ และสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ โตชิหลงใหลในการเต้นตั้งแต่อายุเพียง 13 ปี ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจะได้เห็นหน้าค่าตาโตชิ และเข้าใจว่าเป็นแดนเซอร์ของกระแตมาตลอด แต่จริงๆแล้วโตชิเขาคือเจ้าของโรงงานผลิตเครื่องสำอาง และยังมีดีกรีเป็นถึงแชมป์ลีลาศประเทศไทย และยังไปสร้างชื่อเสียงในระดับเอเชีย โดยคว้ารางวัลอันดับ 5 จากงาน Youth Rising Star ที่ประเทศสิงคโปร์ นอกจากนี้เขายังเคยได้อันดับ 15 จากการแข่งขัน Hip Hop International Dance และติดอันดับ 7 จาก World of Dance ในระดับโลก ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถอันโดดเด่นของเขาบนเวทีระดับสากล ชีวิตในเส้นทางวงการบันเทิงและบทบาทเบื้องหลัง โตชิไม่ได้เป็นเพียงแดนเซอร์ฝีมือดีเท่านั้น เขายังเคยเป็นหนึ่งใน 50 หนุ่มคลีโอในฝันเมื่อปี 2559 และยังเป็นอดีตสมาชิกศิลปินวง316อีกด้วย ความสามารถในการออกแบบท่าเต้นยังทำให้เขานั้นได้รับความไว้วางใจเป็นผู้ออกแบบท่าเต้นให้กับศิลปินดังหลายคนในวงการกันเลยทีเดียว สำหรับเส้นทางรัก 13 ปีของทั้งคู่นั้น ทั้งสองคบหาดูใจกันมา 13 ปี โดยเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนสนิทและทำงานร่วมกันมาโดยตลอด ความใกล้ชิดและความผูกพันที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน ทำให้ความรักของทั้งคู่นั้นเบ่งบานและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดความรักของทั้งคู่นั้นก็ได้ก้าวขึ้นไปอีกขั้น เมื่อโตชิได้สร้างเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอกระแตอาร์สยามแต่งงานกลางเวทีคอนเสิร์ต ท่ามกลางบรรยากาศสุดประทับใจและความยินดีของแฟนคลับและคนในวงการบันเทิง ถือเป็นการประกาศข่าวดีที่แฟนๆต่างรอคอยมานาน เท่านั้นยังไม่พอครับ หลังจากที่กระแตอาร์สยามตอบตกลงแล้ว โตชิก็บอกขอแต่งงานแล้วขอมั่นกันเลยไหม จากนั้นม่านก็ได้เปิดลงและมีผู้ใหญ่ที่เคารพนั่งอยู่พร้อมทำพิธีสวมแหวนมั่นต่อทันที เรียกได้ว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ที่เต็มไปด้วยความหวานชื่นและความประทับใจสุดๆ ทาง 108 Story ขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันด้วยนะครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ